งมงายนะ เนี่ย คุณอะไรอะที่เขาบอกว่าประเทศอื่นเนี่ยที่มีละอองเกสรมีฝุ่นเยอะนะแล้วเข้าจมูกแล้วก็เอาใช้ ครีมอย่างเงี้ยทาเนี่ยที่จมูกโดยโดยวันนี้เราใช้ คนขายก็แนะนำใช้วิปนะสี่สิบเจ็ดบาท
เราแล้วเดี๋ยวนี้เราก็พยายามอยากไปอยู่ชุมชน
นะ เนี่ย เราทาเข้าไปนะ
เดินหาคน
ฮะเพราะในในในจมูกพอเรามีความมันอยู่ปุ๊บนะมันมันจะทำให้ความแอบขี้ฝุ่นมันมันเข้าไปไม่ได้โดยเฉพาะ พี เอ็ม เนี่ยช่วยได้เลย แล้วก็ไอ้โควิดโควิดนี่ก็น่าจะช่วยได้เพราะเชื้อโรคเนี่ยมันได้กลิ่นนี่มันเวลามันปลิวเข้ามาบางทีมันก็ไม่ยอมเข้านะมันก็มันก็อาจจะเลี้ยวไปที่อื่นเพราะกลิ่นอย่างนี้นะอันนี้เป็นทางหนึ่งนะ ป้องกันทั้ง พี เอ็ม ทั้ง พี วิด นะเอาเอาเนี่ยโดยเฉพาะหมอคนร้านขายนี่ก็แนะนำตัวนี้นะวิกวอเตอร์ลับเนี่ยมันช่วยได้เพราะว่ามัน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 ไม่กัดแรงเท่าไหร่เราทาวันละสักเที่ยวสองเที่ยวพอสี่สิบเจ็ดบาทเนี่ยเนี่ยลองแล้ว น่าจะดีนะเนี่ยเนี่ยนะ ทาที่จมูก ฮะโอเคเผื่อเป็นไอเดียนะโอเคครับ